สวัสดีค่ะ คลิปนี้สิพามาเบิ่งกวักมรกตเด้อค่ะพี่น้อง มีสองกระถางค่ะ ปลูกไว้สองปีละ ปลูกแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้นกวักมรกตนิยมปลูกประประดับบ้านเนาะค่ะ ให้สวยงาม แต่ยังยังเป็นไม้ฟอกอากาศนำเด้อค่ะ ช่วยดูดสารพิษในอากาศ แล้วก็กลางคืนมาก็จะคายออกซิเจนออกมา เหมาะสำหรับ ไปวางไว้ประดับโต๊ะทำงานก็ได้ ห้องรับแขกก็ได้นะคะ เพราะว่ากลางคืนเขาจะคายออกซิเจนออกมา ที่สำคัญเด้อค่ะ ต้นกวักมรกตนี่จัดเป็นต้นไม้มงคลเนาะค่ะเนาะ ที่มีความเชื่อว่าถ้าปลูกไว้ในบริเวณบ้านแล้วจะเสริมโชคเสริมลาภ กวักเงินกวักทองเข้ามาในบ้านนะคะ เขาบอกว่าถ้าต้นมรกตออกใบสิบเก้าใบขึ้นไปสิสิมีโชคเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อว่ามีโชคอีหลีบ่ นี่ค่ะก้านนี้ ยี่สิบสามใบ เป็นจั่งใดค่ะ สดสดร้อนร้อนออกไปแล้ว สิบหกสิงหา ออกไปแล้วเด้อค่ะเด้อ มีโชค แล้วก็มาเบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะ ก้านนี้สิบแปดใบว่าซั่น สิบแปดใบเนาะค่ะ กระถางนี่ก็มีสิบแปดใบ สองก้านนะคะ ผลปรากฏว่าออกไปแล้วสองพฤษภาหกสี่นะคะ สิบแปด ก้านนี้สิบเก้าเด้อค่ะ สิบเก้าใบนี่มีจักก้าน มีสองสามก้าน นี่ค่ะ เขียนไว้ชัดเจน สิบเก้านี่ออกไปแล้วสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ ธันวาหกสาม แล้วก็มีนาหกสี่เนาะค่ะ อ่า ต่อไป นี่ ก้านนี่ ยี่สิบสองใบค่ะ อ้าว บาดเป็นจั่งใดยี่สิบสองใบ ยี่สิบสองใบก็มีสองก้าน มีสองก้านเหมือนกันอยู่ตรงไหนล่ะ นะคะ แต่ว่าก็ออกไปแล้ว พฤษภาหกสามกับมีนาหกสี่เนาะ ยี่สิบสอง สำหรับก้านนี้ยี่สิบเอ็ดนะคะ เลขยี่สิบเอ็ดนี่ยังบ่ทันออก ก้านนี้ก็ยี่สิบ เลขเฝ้าระวังเด้อค่ะนี่ <laughs> ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ด เฝ้าระวังเอา นี่ค่ะ จากการสังเกตเบิ่งเนาะค่ะ ต้นกวักมรกตที่ปลูกไว้นี่ มันก็จะมีสิบเก้าใบ หลายก้านนะคะ แล้วก็เลขสิบเก้านี่มันจะออกไปแล้วสองเทื่อเด้อค่ะเด้อ มันก็เป็นความเชื่อเนาะค่ะ แล้วก็วันที่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่เนาะ มันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ คือ ยี่สิบสองใบนี่ วันที่สิบหกมีนาหกสี่นี่ บนก็สองสองล่างก็หนึ่งเก้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาก็เพื่ออยากทดสอบว่า ต้นกวักมรกตที่ปลูกไว้นี่ ถ้ามันออกใบตั้งแต่สิบเก้าใบขึ้นไปนี่ มันสิให้โชคให้ลาภผู้ปลูกอีหลีบ่นะคะ ก็เลยมาทำมาถ่ายไว้ทำสถิติไว้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ